สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ Red Devil Red Devil Red Devil โอ้โห เป็นไงเพื่อนๆ พี่ๆ เอาไม่อยู่ครับ ปีศาจแดงเอาไม่อยู่เพื่อนๆ พี่ๆ นึกว่าจะชนะนะครับ โอ้โห เอาไม่อยู่เพื่อนๆ พี่ๆ โดนนาทีสุดท้าย เหมือนตอนที่เราได้ประตูตีเสมอนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับ เราก็โดนประตูตีเสมอนาทีสุดท้ายของครึ่งหลังเพื่อนๆ พี่ๆ โอ้โห เป็นยังไงมั่ง เกมนี้นะครับ ปีศาจแดงต้องบุกไปเยือนโอลิมปิกลียงนะเพื่อนๆพี่ๆที่ฝรั่งเศสนะครับ โอ้โห เปิดฉากมาลียงนี่เป็นทีเป็นทีมที่ลียงลงเป็นยิงนะเพื่อนๆพี่ๆเขาทำเกมเร็วมากๆนะครับ เกมเขาจะเร็วมากนะครับ เกมสวนกลับเร็วๆต่อบอลกันสวยๆ แล้วนาทีที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็โดนไปเพื่อนๆพี่ๆเราโดนลียงยิงนำไปครับ โอ้โห เกิดจากความผิดพลาดนะครับ โต้กลับเร็วๆของลียงนะครับ ปีศาจแดงโต้กลับไม่ทันนะเพื่อนๆพี่ๆโดนไปเลยครับลูกนี้โอ้โห นาทีที่ ยี่สิบหก ครับ หลังจากนั้นปีศาจแดงก็บุกนะครับ บุกได้เยอะนะบุก แล้วก็ลุกกันไปลุกกันมาหมดครึ่งแรกก็หมดครึ่งแรกก็ บุก ก็หมดครึ่งแรกนาที ต่อเวลาครึ่งแรกนะเพื่อนๆพี่ๆปีศาจแดงมาตีเสมอได้ครับจากเลนี่โยโรครับมงครับโอ้โหบรูโน่ส่งบอลสวยๆให้เลนี่โยโรบงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆต่อเวลาครึ่งแรกครับโอ้โหเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งหลังจากนั้นเปิดฉากมาครึ่งหลังปีศาจแดงก็เปลี่ยนตัวหลายตัวนะครับเมสันเมาส์ลงมาไมนูลงมาเอยอะไรเอยเซอร์ซีลงมาโอ้โหเกมครึ่งหลังก็ผัดกันลุกผัดกันรับมีจังหวะสวยๆทั้งสองทีมเพื่อนๆพี่ๆแล้วนาทีที่ประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบหก ครับโอ้โหเป็นลูกต่อบอลกันสวยๆนะครับโอ้โหบรูโน่ส่งให้ทางเซอร์ซีเซอร์ซีมงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆเซอร์ซีมงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับโอ้โหนาทีที่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แล้วตอนนี้เราก็คิดว่าเราชนะแน่นอนเพื่อนๆพี่ๆหลังจากนั้นลียงไม่ยอมครับต่อบอลกันมาสวยๆยิงต่อบอลกันโอ้โหตามช่องทะลุมาสวยๆยิงแล้วยิงอีกยิงโอนาน่าโอนาน่าเซฟได้หนึ่งครั้งแล้วครั้งที่สองโอนาน่าหมดสิทธิ์เซฟครับโอ้โห ตีเสมอได้สองประตูต่อสองนาทีที่เก้าสิบห้าเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหเป็นว่าเกมนี้จบกันไปเสมอกันอยู่สองประตูต่อสองเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหเป็นไงบ้างเพื่อนๆพี่ๆเปิดฉากมาเกมนี้ปีศาจแดงบุกเยือนลียงลงเป็นยิงนะครับโอ้โหเปิดฉากมาลียงเขาเล่นคึกคักมากๆบุกบุกจะเอาประตูขึ้นนำให้ได้บุกโอ้โหผู้ชมกองเชียร์ลียงเต็มสนามเพื่อนๆพี่ๆลียงเขาเล่นบอลเร็วนะครับเอกลักษณ์เขาจะเล่นบอลเร็วนะจุดเด่นเขานะครับเวลาได้จังหวะทำเวลาจังหวะลุกเนี่ยเขาจะทำกันเร็วมากเล่นไม่กี่จังหวะถึงหน้าประตูแมนยูเลยเพื่อนๆพี่ๆแล้วเป็นจังหวะนาทีที่ประมาณยี่สิบหกครับเป็นเกิดจากความผิดพลาดของกองหลังเราครับลียงเขาทำกันมาเร็วๆต่อบอลสวยๆทะลุตามช่องยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆนาทีที่ยี่สิบหกครับโอ้โหเราโดนขึ้นนำนาทีที่ยี่สิบหกหลังจากนั้นปีศาจแดงก็ เริ่ม โต้กลับสวยๆหลายจังหวะแม็กไวเกมนี้เปิดบอลสวยๆหลายจังหวะเพื่อนๆพี่ๆแม็กไวนะครับเปิดบอลหลังลายสวยๆมากโอ้โหเปิดบอลให้ดอกูเอยดาโลเอยอะไรเอยสวยๆกานาโชวิ่งกระชากลากเลื้อยบูน่งบูโน่แล้วนาทีที่ประมาณ สี่สิบห้าบวกสามบวกสี่นะเพื่อนๆพี่ๆเป็นลูกต่อบอลกันมาสวยๆแล้วก็เราได้ฟรีคิกนะครับฟรีคิกแล้วบรูโน่เปิดเข้าไปนะครับบรูโน่เปิดเข้าไปให้เลนี่โยโรเลนี่โยโรมงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆเป็นลูกเปิดคอร์สไปจากบรูโน่แฟร์นันนะครับโอ้โห อูกาเต้ยิงหนึ่งรอบยิงหนึ่งรอบบอลกระเด็นออกมาเข้าหัวโยโรโยโรมงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆเลนี่โยโรมงเข้าไปอย่างสวยงามครับหลังจากนั้นก็หมดครึ่งแรกเลยครับมงมงเข้าไปปุ๊บเสียงนกหวีดเป่าปั๊บหมดครึ่งแรกเพื่อนๆพี่ๆเปิดฉากมาครึ่งหลังปีศาจแดงก็บุกเยอะนะครับกดดันแนวรับของทางลียงเยอะนะครับครึ่งหลังนะเพสซิ่งสูงเลยวิ่งสูงเลยผู้เล่นยีลง ลียงได้บอลปุ๊บปีศาจแดงเข้าถึงตัวปีศาจแดงเข้าถึงตัวเพสซิ่งเร็วๆลียงไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับครึ่งหลังนะครับโอ้โหเราเล่นบอลเร็วขึ้นนะแล้วก็ครึ่งหลังเราก็เปลี่ยนตัวหลายตัวนะเพื่อนๆพี่ๆเอาเซอร์ซีลงมาเอาเมสันเมาส์ลงมาเอาไมนูลงมาเอา ลินเดเลิฟลงมาเพื่อนๆพี่ๆเปลี่ยนแท็กติกหน่อยนะครับต้องไปพักหน่อยนะครับผู้เล่นหมุนเวียนนะครับเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้เราต้องไปเยือนนิวคาสเซิลนะเพื่อนๆพี่ๆในลีกเราต้องไปเยือนนิวคาสเซิลเกมหนักนะครับอ่าก็หมุนเวียนผู้เล่นหน่อยนะครับหลังจากนั้นปีศาจแดงครึ่งหลังมีจังหวะบุกสวยๆหลายลูกกานาโชเอยมีจังหวะยิงสวยๆในประตูของลียงก็เซฟได้เพื่อนๆพี่ๆอูคาเต้ก็มีจังหวะเอยบรูโน่ก็มีจังหวะยิงแต่ในประตูเซฟได้ติดเสาติดคานแล้ว เกมก็เล่นมาถึงนาทีที่ประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบหก เพื่อนๆพี่ๆโอ้โหเป็นลูกต่อบอลกันสวยๆนะครับบรูโน่เปิดคอร์สกันมาเปิดคอร์สเข้ามาหน้าสนามเซอร์ซีมองเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆเซอร์ซีมองเข้าไปอย่างสวยงามครับเซอร์ซีอีกแล้วโอ้โหพ่อหนุ่มหัวฟูเลยอีกแล้วเซอร์ซีมองเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆนาทีที่ประมาณแปดสิบห้าครับโอ้โหตอนนี้กองเชียร์แมนยูที่ตามมาเชียร์ถึงฝรั่งเศสนะครับก็คิดว่าโอ้โหชนะแน่นอนแล้วชนะแน่นอนแล้วนาทีที่แปดสิบห้า แปดสิบหกแล้วโอ้โหหลังจากนั้นปีศาจแดงก็ตั้ง ก็ยังบุกเพลินๆนะครับเจอลียงสวนกลับมาเพื่อนๆพี่ๆลียงสวนกลับมาเร็วๆต่อบอลสวยๆซ้ายขวาซ้ายขวาทะลุบอลลอดช่องเอยสวยๆปุ๊บยิงยิงยิงปุ๊บโอนาน่ารับได้ลูกแรกบอลกระชอกออกมาลียง ซัดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหโอนาน่าหมดสิทธิ์รับครับลูกนี้โอนาน่าหมดสิทธิ์รับโอ้โหนาทีที่เก้าสิบห้าเพื่อนๆพี่ๆลียงตีเสมอได้นะครับโอ้โหกองเชียร์ในสนาม กระหึ่มเลยครับโอ้โหเงียบไปอยู่ช่วงหนึ่งนะเพื่อนๆพี่ๆตอนปีศาจแดงขึ้นนำนะครับเหลือห้าหกนาทีจะหมดเวลากองเชียร์เงียบแต่พอลียงตีเสมอได้โอ้โห กองเชียร์นี่คึกเลยครับคึกคักเต็มสนามวิ่งกันเชียร์กันโอ้โหเชียร์กันเชียร์กันสนั่นสนามเพื่อนๆพี่ๆเต็มสนามเลยนะครับโอ้หลังจากลียงตีเสมอปุ๊บโอ้โหแมนยูเอาไม่อยู่จริงๆเพื่อนๆพี่ๆลูกนี้ ลียงเขาจะทำกันเร็วมากๆนะครับโอ้หลังจากนั้นพอตีเสมอปุ๊บ เอาบอลมา เริ่มเตะใหม่เป่านกหวีดหมดเวลาเพื่อนๆพี่ๆเป่านกหวีดนกหวีดหมดเวลาทันทีครับโอ้โหเสมอกันไปสองประตูต่อสองเพื่อนๆพี่ๆสองประตูต่อสองครับโอ้โห อีกเจ็ดวันข้างหน้าต้องไปเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะเพื่อนๆพี่ๆเราต้องทำให้ได้นะครับถ้วยนี้เรายังไม่แพ้เลยนะครับในถ้วยนี้นะครับเรายังไม่แพ้นะมีแต่เสนอเสมอกับชนะนะเพื่อนๆพี่ๆเราต้องทำให้ได้นะปีศาจแดงนะครับอีกเจ็ดวันเจอกับลียงในโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแต่สุดสัปดาห์นี้เราต้องเจอนิวคาสเซิลก่อนนะเพื่อนๆพี่ๆอ่าเรา ดี เอ็น เอ ผีแดงทั้งใจครับ ดี เอ็น เอ ผีแดงทั้งใจต้องมาเชียร์กันต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วยเด็กผี